สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมครับพาเดินทางครับพี่น้องครับมารับชมยกสุดท้าย โค้งสุดท้ายนะพี่น้องอาจารย์สิงห์ นะครับไม่เพิ่นย้ำให้เลขวิ่งนะครับเนาะบนล่างแล้วก็เลขหลักเพิ่นน้ำพี่น้องนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมครับ มาชมน้ำกันนะครับเนาะว่าอาจารย์เพิ่นยังย้ำตัวเดิมบอ นะครับเนาะ ฝันดีบอนะพี่น้องนะครับเนาะ ไปเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันพี่น้องนะครับผมมาหอดมาถึงนะครับผมท้องฟ้าโปร่งใสพี่น้อง แดดอยู่มาเนี่ยนะครับผมเอาครับเข้าไปรับชมน้ำกันท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมเข้าไปหาอาจารย์น้ำกันนะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับพี่น้อง ครับผม เอาอาจารย์ว่างพอดี
โอ้ มาไป
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เออเออ
ยกสุดท้ายเด้ออาจารย์
เออ
โอ้จังไหนพ่อมาเอา
จะมาโซ่อยู่เมื่อกี้
นี่บ่ อยู่นี่บ่ครับผม
จะมาโซ่เรื่องนี้เจ้าเจ้าสาวเรียกบ่
เอา
อย่าไปจุดเอาเอาเอาตัวมันออกเลยเนาะ
เอาตัวมาดอกได้บ่อาจารย์
เอาตัวออกไปเลยอย่าไปเอาหลายตัวเลย
เอาอาจารย์เพิ่นจะจดให้แฟนครับ
เอา ล่างเล่นเด้อ
อ่าเน้นให้เลย
เออบนบัด
เอา
บนโอ้มาเบิดกุกยกสุดเลยบัด
มาอยู่ค่ะ
เออ
จะมีศูนย์หานะบัดอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะ
อ่า
ค่ะ
บอกสู่ฟังเด้อ
อ่า
จ้า
ครับผม
ที่มาของศูนย์หา
อืม
มันสองสี่มันทั้งดับทั้งเด่นมันหลุดถิ่มันบ่ได้โลด
ครับผม
โอ้ค่ะ
มันต้องได้จับ
ป้าอย่างคือได้น้ำผึ้งป่าสุราษฎร์มาได้ใส่อาจารย์
อ่า โอ้ย น้องไผ่มาเจอสุราษฎร์ของเรามาพ่อกส
โอ้ขวดไง
ครับ สามร้อยห้าสิบ
เออ ครับผม
เดี๋ยวผมมาแฟบครับ
มาแฟมยกสุดท้ายโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ผมสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้ว
เขียนเศร้าเน่า
อ่า ครับเอามาเบิ่งโค้งสุดท้ายจังไหนโค้งสุดท้าย ครับอาจารย์เปลี่ยนแปลงบ่ตัวเลขอะ
เลขสองสี่ยังกี่คือเก่า
แต่มีเพิ่ม
เพิ่มตัวเดียวก็ศูนย์ห้า
อื
อืมค่ะ
เพราะว่าผมทั้งบีบทั้งขั้น
ม อ่าอาจารย์
สองนี่ก็เด่นหลักสิบ
ครับ
สี่นี่ก็เด่นหลักหน่วย
ครับ
บาทนี่มันมาส้นดับ สองนี่ดับสี่ก็ดับ
ครับผม
ดับกับเด่นส้นกันบาทนี่
อืม
เด่นชนดับ
อืมก็เลยมันต้องเอาเด่นไว้ตัว
ค่ะ
ครับ
เออกันไว้
เด่น
อืม
เด่นตัวใดอาจารย์
เด่นสองสี่เนี่ยแหละ
เด่นสองสี่
ดับสองสี่เลย
ละศูนย์หามาจังไหน เอฟ ซี ถามมาศูนย์หามาจังไหนบัดเนี่ย
ศูนย์ห้ามาจากแต้มครับ
มาจากแต้ม
ครับ
อื
งวดนี้แต้มห้าครับ
ม แต้มห้า ครับผม
สองสี่นี่มันมาจากเลขมาครบล่าง
อ่าสองสี่ไม่
มันซ้นกันอยู่สามสี่สูตรซ้นสองสี่ตัวเดียว
ครับผม
ถ้าซ้นแล้วเข้านะ
อืมอืม
บัดนี้ แต้มมันโมไรบัดนี้
ครับ
มาเสกเลขดับนี่สองนี่ดับสี่ก็ดับ
ครับผม
ตัวเลขเด่นหลักสิบคือสองหลักหน่วยคือสี่บัดนี้
อืม
ผมก็งงเอา ผมต้องได้ซื้อไว้ต่อศูนย์ห้านี่ถ้าถ้าออกจากสองสี่ไม่จะเข้าศูนย์ห้าเลยนะ
ครับคือว่าเน้นยังเป็นสองซี
สองสี่ครับล่อง
วิ่งล่างนี่วิ่งสองเลยบ่อาจารย์
ล่างล่างยังวิ่งสองอยู่
ครับผม
ล่างวิ่งสอง
อืม
ศูนย์ห้านี่เอาเป็นตัว
อันนี้พึ่งให้โค้งสุดท้ายเห็นบ่อาจารย์
ครับครับเพิ่งให้
พึ่งให้โค้งสุดท้ายเห็นบ่
ครับครับเดี๋ยวให้เรียนให้เรียนสองคู่นี่แหละ
ครับผม ล่างแค่สองคู่นี้
ครับ
ครับผม
ตัวนี้ประจำตำแหน่งเลยหลักสิบ
ครับ
หลักหน่วย
อืม
ถ้า
ศูนย์หลักสิบห้าหลักหน่วย
ถ้าพลาดถ้าพลาดสองสี่เนี่ยออกศูนย์ห้าเลย
ครับอืม
ครับ แล้วไอเรียนสองคู่นี่แหละครับ
ชุดบนเนี่ยอาจารย์
แต่ว่าบนนี่ยังคือเก่า
ครับ
ตัวนี้เขาเลขฟันเนี่ยผมบอกสุฟังหรอบอก
แมนเจ็ดศูนย์เบาแล้วครับเบาแล้วครับ
ผมบอกหรอบอก
เว้าแล้วค่ะ
ผม
เออ
อืม ครับ
<laughs> งูนะงูมีข้อนะนี่
แมน
ค่ะ
นี่นี่
ครับผม
บัดนี้เลขมันขีกเนาะ
อ่าเอาไล่ชุดนี้
มันเคยเป็นเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งกันปะ
ครับ
เจ็ดเก้า
อืม
สมมติว่าถ้าเอามาเจ็ด
อ่า
มันเคยเป็นเจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับ
เออวันนี้มาเลขฝัน
อืม
เลขฝันข้องูปิ่นป่องนี่คือซอยอยู่ข้อนี่ผมก็เลยตีศูนย์ตีเจ็ดศูนย์นำ
ครับ อืม
ตัวเลขคำนวณคือหาสามสามหาฟันเก้าสามหาเก้าหาสามเม็ดเดียวครับ
อืม
อืมค่ะ
ตัวกันกับตัวเก้าเก้าหาหนึ่ง ตัวนี้เลขฝันได้ที่ผมจับใส่นี่
ครับ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ข้องูปิ่นป่อง
ครับ
เจ็ดสองงูสองตัว
อืม
บัดนี้เลขเก้านี่ มันจะมาหลักร้อย
ครับผม
ตัวยืน
อืม คือนี่คือ บน
ครับ
วิ่งบนเก้า รองห้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คือว่าจับคู่เนี่ยนี่คือสามหาเม็ดเดียวบน
สามหาไม่เดียวครับ
ครับแต่ว่าในชุดบนมีสามหาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดศูนย์
ครับ ครับ
เจ็ดสองคือบ่มีติดเก้าล่ะอาจารย์เก้านี่ไปหลักร้อยบ่
ฮะ เก้ามาหลักร้อยครับ
เก้ามาหลักร้อยนะท่านผู้ชมเด้อ
พี่พี่ผมจับอยู่พี่
อ่าเอา
นี่นี่
ครับ
เอาสมมุติเนี่ย
อืม ครับ
เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
เก้าสามห้า
เก้าสามห้า
นี่เก้าสามห้า
ครับ
ตัวนี้เป็นเลขฝัน ผมเลยเก้าเสียบหนาเลย
ครับเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ครับ
ตัวเจ็ดเก้าให้จับกระจับครับ
อืม
แต่ผมว่ายังมันขึ้นบ่หอดนะ
เจ็ดเก้าเด้อาจารย์มาแรงอยู่เด้อาจารย์
มันสิอยู่ มันสิอยู่ระหว่างเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นี่ผมมาแค่
ครับ
เออเพราะฟันยังงูตัวหนึ่งสองตัวมันจะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะ
อ่า ครับท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสามประมาณนี้แหละซาติเก่า
เด่นเด่นเก้าคือเก้าหลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะเอฟ
เออเล่นเก้า
ซีเอฟ ซี จะได้บ่งงเด้อพี่น้อง
เออ
วิ่งบนเก้าอาจารย์ฟันว่าเก้ามาหลักร้อยเนาะพี่น้อง
ครับก็มาเลยครับ
เด่นร่องหานี่บ่อาจารย์อาจารย์จับคู่สามห้า
เออลองหา สามห้าห้าสามกลับเลยครับ
ครับสามห้าห้าสามอืม
อืมเม็ดเดียว เม็ดเดียวต้องกลับไปเด้
ครับ
ปัจจุบันโอ้ยออกหาสามมาได้ครับ
อืม
ต้องเรียนเลยเก้าสามห้าเก้าห้าสามเก้ายืนหลักร้อยครับ
ครับ
แล้วมาจับตัวเลขฝันงูสองตัวมีปองอยู่ข้อครับ ผมเลยจับเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อืม ครับ อืม
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสองครับงูสองตัว
ครับเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อ
เออแต่ว่าเก้าสามห้าคือเลขคำนวณ
ดาวขันฟันเม็ดเดียวคือสามห้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับสามห้าครับ
ครับชุดล่างคือสองสี่กับศูนย์ห้า
สองสี่ เออเท่านั้นแหละครับ
เท่านั้นนะพี่น้องเนาะถ้าเต็มชุดของอาจารย์ก็ตามนี่พี่น้องชุดล่างสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่เน้นที่สองสี่วิ่งสอง นะครับเนาะ ครบล่างเนี่ยอาจารย์บ่มีหาได้ครบล่างของอาจารย์ศูนย์สอง
โมบ่มี
มีศูนย์มีสองมีสี่มีหกมีแปดแต่ว่า เอฟ ซี จะยุ่งมา
ศูนย์ห้ามาจากแต้ม
ศูนย์หา มา
คัดเรียบร้อยเลขแต้ม
ครับเด็กแต้ม
ได้ห้าแต้ม
ครับเขาหาแต้ม
หลักสิบคือศูนย์เออไม่ได้ศูนย์ห้าครับ
แม่นครับ
ตัวนี้เลขเลขอันมาครบมาครบล่าง
อืม ครับ
สามสี่สูตรส้นสองสี่ครับ
เพราะว่าจากเซียนจากทั้งขอนแก่นเป็นก็ว่าว่าล่างเด่นห้าแต้มห้าได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ครับร่วมกันแล้วคือว่าถ้าได้แต้มห้าในเลขเด่น เด่นแต้มห้าคือศูนย์กับห้านี่ได้แต้มห้าเขาแต้มห้า
บัดนี้ผมคาดแล้วบ่แม่นหาศูนย์ครับต้องเป็นศูนย์หาอย่างเดียว
ครับ ต้องเป็นศูนย์หาแม่น
ครับบ่ต้องกลับเลย
หาเขาถ้าจะว่าหาประมาณหลักสิบ
แม่น
หามาได้หลักหน่วย
แม่น
หามาได้หลักหน่วยอาจารย์ครับผมอืม
แม่นเป๊ะเลยจัดสองสี่กับศูนย์หาครับล่าง
ครับอืมเอาครับชุดบนขี้ขี้ขี้นะครับ
โอเค ครับ
ร้อยขี้ สิบขี้หน่วยหน่วยหน่วยขี้ได้พี่น้องได้ครับนะครับเนาะหน่วยก็เป็นขี้ได้ท่านผู้ชมเด้อครับนี่ครับหลักร้อยขี้ก็คือเก้าหลักสิบขี้ก็คือเจ็ดหลักหน่วยขี้ก็คือหนึ่งนี่ครับผมนี่เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามห้าเก้าเจ็ดศูนย์เน้นที่
ครับ แต้มเจ็ดครับ
เก้า
พระเอก
สามห้าได้แต้มเจ็ดบ่อาจารย์
ครับแต้มเจ็ดงวดนี้สามตัวร่วม
อืมครับผม
เลขล่างแต้มห้า
เอาเก้าหาหนึ่งเลยอาจารย์
ฮะ
เก้าหาหนึ่งคือหอยไว้อยู่นี่
เก้าหาหนึ่งผมติดมาแต่งวดแรกเลยผมฟันเก้าสามห้ากับเก้าห้าหนึ่งเลยตอนแรกๆพุ่นล่ะ
เตรียมไปตั้งวันแรก อ่าครับท่านผู้ชม
เออ
นะครับผมโค้งสุดท้ายอาจารย์บอก ล่างนี่ครับครูเด็ดนะครับแต้มห้าศูนย์หาไม่แห้งครับอาจารย์
มัน
ศูนย์ห้ามาแรงเลขผมก็ได้ศูนย์หาตัวที่แรกคุณอาจารย์
ท่านผู้ชมค่ะ
บอก
ครับ
ผมมาเช็คแล้วสองสี่ส้นเลขคำนวณไหมส้ม สองสี่มันส้นเลขสูตร
ครับ ศูนย์ห้า
สูตรมาครบล่างอะนะมันส้นอยู่สามสี่สูตรส้นออกไปเลย
ครับ หาศูนย์นี่ผมว่าจะ
แล้วก็
มีโอกาสเป็นบนนี่อาจารย์เต้าห้องอาจารย์นี่
ฮะ
บนเป็นขี้เด้
เออแต่ว่าผมเนี่ย
อ่า
บนติดตัวนั้นน่ะ
มีหายเด้บนอาจารย์กระเด็นหายเด้
เรียนหาครับ
หาศูนย์มาได้เด้อาจารย์บนเนี่ยอืมขันบอก
แต่ว่าแต่ว่าผมว่าศูนย์หามลงล่างล่ะ
ศูนย์หาครับอืม
บนนี่บนนี่ยังเปลี่ยนเป็นเกตศูนย์
อ่าเพราะว่าจากเซียนทั้งขอนแก่นนี่พอเดชเพิ่นกะไล่สูตรมาเลยว่า
ครับ
ล่างได้แต้มห้านะครับเนาะหามาได้ขึ้นหลักหน่วย
นั่น นั่นเข้ากันเลย
มาหลักสิบบ่ได้เพิ่นว่าคือศูนย์หาตัวเดียว
ผม ผม
ครับ
อาร์ตสองตัวนี่แหละครับ
อืม
ถ้าพลาดสองสีออกศูนย์หาเลย
ครับท่านผู้ชม
เออ
อืม นี่ครับ
บนนี่ผมว่าหนาหนา ถ้าเลขฝันเห็นงูมากนี่มันเป็นเกตครับงูตัวใหญ่
ครับ
ถ้าถ้าบนเกตหนึ่งกับเกตสอง เกตศูนย์ครับเพราะมันปิดป่องอยู่ข้อครับ
อืม ครับ
เพื่อเพื่อนนี่ออกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองนี่
เอา ลูกไส้บ่ฝันบ่วันนะ
บ่ฝัน
บ่บอกเด้
มันบ่ฝันถามมัน บ่าวเฒ่าส่งของฝันว่าซั่น
เออเอานะครับธรรมดาความฝันครับ
ครับ
เออฝันยากนี่คนเฮาจะฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ แต่ฝันมันก็บ่ฝันเด้อืม
เออ บ่ฝันคือบ่ฝัน
อืม
ตาอาจารย์ฟันธงให้เล่นบ่ครับเนี่ยยกสุดท้าย
ครับสองสี่
ยกที่ห้า
สองสี่กับศูนย์ห้า
ล่างคือสองสี่กับศูนย์ห้าเตียอาจารย์
เออสองคู่นี่ตัดบ่ได้เลย
มาแท้ศูนย์ห้าผมว่า
อืมมากกับจัดตัว
มามา
จัดซะเฮา
จัด
<laughs> มันยาวหน่อย
เอ
เออ
อครับผม
เอาให้เจ้ามือนับจ่ายมือใหม่เลย
อ่า อ่าย่าเอาหน่อยครับอาจารย์ว่าย่าเอาหน่อยนี่พี่น้องครับนี่ครับผม
เออ เออยาวหน่อยครับครับ
ชุดแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
เออ
ชุดเต็มนะครับเนาะ
บนก็ ละเน้นเน้นสามหาละกลับกลับไปเนี่ย
อ่า ครับเอาสูตรของอาจารย์ครับทั้งหมดนะครับเนาะถ้าใครอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เอาเนี่ย
เออว่า ว่าไปว่าไปแน่
อ่า add ไลน์อาจารย์ครับผม add ไลน์เข้ามาเลยนี่ครับผม
เอานี่เจ้าหันมานี่เนี่ยชุดนี่นี่
อ่าเอาชุดสุดยอด
ยัง ยังคือเก่าครับ
ยังเหมือนเดิมนะครับเนาะ
เออโทรมาโทรมาส่งฮอดหน้าบ้าน
อ่า
รอรับหน้าบ้านคือเก่า
add เบอร์ไลน์นี่โทรก็ได้ป่ะอาจารย์
ได้เบิด
อ่านี่ครับเอาเห็นชัดๆได้พี่น้องเด้อเนี่ย
เบอร์ แม่นเบิดเลยผม
อ่าครับผม
ผมชี้ไม่เบิดอยู่หั่นชัดเจนทุกแผ่นเลย
อยาก ก็มี เอฟ ซี ก็ถามมาหลายเนาะครับเนาะ
ครับแนะนำให้เพิ่นเนี่ย
add ไลน์เข้าไปโทรมาหาอาจารย์นะครับตามที่เบ้าเท่าในไทยเห็นชัดๆนี่ครับผม
add ไลน์กับเบอร์นั่นแหละ
เบอร์นี่ละ <laughs> นี่ครับผม
โทรกับเบอร์นั่นแหละ อยากได้โทรมา
อ่า นี่ครับชุดชุดสูตรนะครับเนาะ
ครับ
สูตรทั้งปีนะอาจารย์เฮ็ดขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าลางสองสี่ครับศูนย์ห้า
ครับอ่า
บน ห้าสามสามห้า
ครับผม
เท่านั้นแหละครับ
อ่านี่ท่านผู้ชม
ที่เหลือคือตัวรองตัวกันไป
นี่ครับวิ่งล่างวิ่งสองนะครับเนาะ
อืมสองสี่
นี่ครับ มีชุดชุดเต็มเนี่ยพี่น้องเด้อบางชุดเต็มไว้น้ำนะครับเนาะ ชุดเด่นนี่ครับสองสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าเป็นนั่นคือบ่มีนี่อาจารย์เพิ่นก็ว่าฟังได้ว่าเข้าเข้าแต้มนี่พี่น้องเนาะแต้มห้าล่างแต้มห้า
เข้าแต้ม ไฮเลนสองคู่นี่นะครับเกิดเกิดเต้นออกจากสองสี่เข้าศูนย์ห้าเลย
อ่าสองคู่นี้ อ่า <laughs> นะครับเอาชุดบนวิ่งเก้าเด่นเก้า
เออเก้ามาหลักร้อย
รองห้าเอาคือบ่มีคู่เก้าเก้ามาหลักร้อยได้พี่น้องได้ออาจารย์เก้าหลักร้อย
เก้าหลักร้อยเด้อ อืม
เด่นสามห้า
เพราะเก้าเก้าเก้ายืนนะ
ครับผม
เออเพราะว่าสิบหน่วยมันอาจจะเปลี่ยน
เออ นะครับเนาะ
เออ
ขี้ขี้ขี้คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเรามีเจ็ดศูนย์อยู่พี่น้องความฝันอันนี้ความฝัน
ผมฝันผมฝันครับ
นะครับเจ็ดสองเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมสามตัวเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามห้าเก้าเจ็ดศูนย์อีกตัวหนึ่งนี่พี่น้องเก้าห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เออกันกันไว้
ขอบคุณอาจารย์จังใดมือให้ได้เฮ่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ครับผมพอกันคลิปหน้าแอดมินมาถอดสวัสดีครับ